อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน คืนนั้นจำได้ไหม กระซิบที่หูกระเทือนถึงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา เพราะอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจากช่อง VR Channel ฮ่าฮ่า <laughs> สวัสดีจากช่องน้อยๆ อากาศตอนเย็น 6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้แดดยังจ้าอยู่เลย หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านค่ะ ฝั่งนู้นก็คือ ข้างบ้านค่ะ มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> มีอยู่แค่นี้ ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็ ต้นไม้เขียวแล้ว แต่ยังไม่มีดอกไม้ แทนแทนแทน นี่ ตรงนี้ยายจะปลูก เนี่ย ยายได้ดอกไม้มากระถางหนึ่ง ได้กุหลาบมากระถางหนึ่ง ยายก็จะปลูกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องขุดหลุมก่อน แล้วถึงจะปลูก หอบเลยนะเนี่ย เห็นแค่นี้ สวัสดีจ้า <laughs> เดี๋ยวยายจะปลูกแล้วนะ ยายจะขุดหลุมแล้วนะ <laughs> จะขุดหลุมปลูกดอกไม้ มาปลูกกัน ต้องใส่ถุงมือก่อน ต้องใส่ถุงมือก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว หนามกุหลาบมันจะทิ่มมือ ขุดขุดขุดนี่แหละ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายปลูก เสร็จเรียบร้อยกันเลยดีกว่าเนาะ พอจะขุดอีกก็ประมาณ10 นาทีอ่ะก็คงจะนานเนาะ เสียเวลา <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ยายนะคะที่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องไร้สาระไปวันๆ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก ทุกติดตามใครที่ติดตามยายยายขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆ ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามาดู <laughs> อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ได้ดูช่อง ไร้สาระของยายนกน้อย <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ายายปลูกแล้วจะเป็นยังไงดีกว่าเนาะ ไม่ต้องมานั่งดูยายขุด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 เสียเวลา <laughs> จ้ะ ได้เหงื่อเลย หอบเลย <laughs> ตอนนี้ยายก็ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูนะ ผลงานที่แบบหอบแหกๆเลย <laughs> จ้าเห็นไหม เห็นไหมคะ เป็นดอกกุหลาบสีชมพูอ่องตัง อยู่ในดินแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยายก็จะรดน้ำ อันนี้เขาเรียก เป็น กุหลาบแบบว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียก ground cover เนาะ cover แบบว่า คือ ground cover rose roses <laughs> พูดผิดพูดถูก ก็คือแบบว่า เป็นกุหลาบที่แบบมันไม่ขึ้นสูงไงคะขึ้นสูงนิดนึงแต่ว่ามันจะไม่แบบขึ้นโตมันจะไปเลื้อยตาม เขาเรียกอะไรอะที่ไหนตามดินที่ว่างเปล่าอย่างเงี้ยมันก็จะไปแผ่เต็มดินที่แบบว่าเต็มพื้นดินนะคะมันจะเลื้อยไปตาม ให้มันเต็มพื้นที่อะค่ะ มันจะ cover พื้น ให้เต็มเลยค่ะ คือปลูกครั้งเดียวมันก็จะแบบ ตอนหน้าหนาวมันก็จะแบบ นอนเนาะนอนหลับ <laughs> ใบไม้ก็จะร่วงเหี่ยวแต่ว่าตอนหน้าสปริงก็จะขึ้นมาอีกขึ้นมาใหม่ จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะแผ่ดอกไม้สวยจะเลื้อยไปเต็ม พื้นดินเลยค่ะ ทุกปียายก็จะตัดแต่งพอตัดแต่งเวลาหน้าสปริงยายก็จะตัดแต่งแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ก็เป็นแบบแผ่ไปตามเลื้อยไปตามพื้นดินนะคะสวยมากดอกไม้ก็จะสวยมากเลยค่ะ ได้เหงื่อเลย ได้ไขมันออกไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวยายก็จะไปรดน้ำไปเอาสายยางมาแล้วก็รดน้ำค่ะ อีกทีหนึ่ง <laughs> จ้ะ เดี๋ยว ยายก็จะไปรดน้ำแล้วค่ะเอาไปรดน้ำเอาน้ำมารดต้นกุหลาบต้นนี้ค่ะ <laughs> ได้เหงื่อเลยออกกำลังกาย <laughs> ริชาร์ดเขาก็ถามว่าจะให้ช่วยไหมยายบอกไม่ต้องจะได้ออกกำลังกายได้เหงื่อออก บ้างเอาไขมันออกบ้าง <laughs> ไขมันจะจุกอกแล้ว <laughs> แดดส่องตา อยู่ในร่มดีกว่า ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเวลาถ้ามันโตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยายจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ ขอตัวไปรดน้ำต้นดอกกุหลาบต้นนั้นก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ขอให้ทุกคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ให้ยายถูกด้วยนะ <laughs> สวัสดีจ้า